สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมเห็นว่าเกม Roblox อะตอนแรกอะ ไปเจอ map อะเออไอ map นั่นแหละ มันคนละ map นะ map นี้คนละ map map นั้นน่ะเล่นอะไรไม่รู้เล่นก็ไม่ดี แถมมันแบบเออไม่โดนก็ตายอะเออพอผมมาเจอ map นี้มันคือมันใช่อะ มันใช่เลย มันใช่เลยมันสำหรับคนที่หัวไม่ร้อนแบบผมอะ เออไม่ใช่ดิหัวร้อนแบบผมอะ มันใช่เลยมันสำหรับกัน แหม
เป้าวันนี้วันอะไร
วันนี้วัน อาทิตย์ ใช่ปะวะ น่าจะใช่เอาวันอาทิตย์อะ เล่นง่ายเนี่ยเห็นไหมเล่นง่ายเลย มันยังง่ายนะ
หาปากกา
แม่ไปเอาปากกาหน้ากระจกก่อนไม่เห็นปะ เฮียวู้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  หน้ากระจกอะ
ปากกาหัว
ปากกาหนู ตอนแรกใช้เรียนปฏิเสธเว้ยรับคำเชิญคารา เอา สวีทกิ๊ดกิ้วสะเลดิวติวติว ลาบูบูชาวสวนนุ่มนวลมันนมมา แม่ ไม่ต้องกระโดดฮะ
ใครนุ่มนวลเป็นนมหมา
ลาบูบูชาวสวนนุ่มนวลเหมือนนมหมา มันง่ายเนี่ยเฮ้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 ยทำไมบล็อกมันดูไม่เท่ากันอ๋อ เขาทำมาแบบนี้ มันก็เล่นดีนะ สนุกด้วยเฮ้ยมันแถมมันอาจจะเล่นได้เรื่อยๆเพราะด้านบนไม่มีเปอร์เซ็นต์ผ่านด่าน เฮ้หวานเจี๊ยบ ฮะเล่นไปเรื่อยๆฮะ โอ้ ไอ้กูโดดเอา จังไรอีกแหละ อี แป๊บนึงนะคุณดู เห็นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำไมมันสัมผัสหน้าจอไม่ติดวะเฮ้ย นะฮะ ไป เดินไปปกติมีอะไร เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนขอบ อย่าโดนขอบ หนังที่ปิง <laughs> เฮ้ย อย่าไปกระโดดครับ มันหลอก มันหลอก มันหลอกให้เรากระโดดไง เพราะว่าพื้นที่มันสั้น จะกระโดดทำไม เดินไปเลยปกตินะ Easy เอ้ย แบบนี้มันชื่อว่าจริงๆง่าย ง่ายๆ จริงๆ ง่ายๆ อ้าว เงียงซูการิดา อาดิดาส อาดิดาส มีอะไรอ่ะ ไม่มี มันก็ง่าย ปกติ ไป เราต้องหยิบสีเหลืองนะ เหี้ย มันเรียกมองมันในตาลายอ่ะ เอ๊ะ ผมชอบสีน้ำเงินนะฮะ ไอ เอ้ย มีกาลบ คนสร้างแบบนี้เป็นคนอเมริกานะ แล้วก็ให้คนอื่นเขามาเล่นในเซิร์ฟตัวเอง แล้วก็เกิดความประเสริฐงดงาม ไปแล้ว <laughs> กูงงเลย ห้ามโดนสีฟ้า ไม่ ผมชอบสีน้ำเงิน เอา ไม่เป็นไร พื้นที่ เนี่ย ถ้าแค่ประมาณเนี้ยเดินได้นะ เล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  เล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  เสือซุงหมากกะลิงบาลากุตุตุ ติงตะดะดุตุตุ แตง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  ต้องถ่ายนานนะ จะให้คุณผู้ชมดูกันเพลินๆนะฮะ โอ้บล็อกมันหาย เดินผ่าน checkpoint ไปได้เลยทำไมมันก็ไม่ตาย หอบร้อน เบโดเรมีฟาโซ ลาทีโด สังคังขึ้นคอย ยี่พี่แจ๊คแมคโคร บางทีวิ่งไปแบบนี้ก็ได้นะ เอา มันเป็นวงกลม มันรอดง่าย เวลาจะตกแล้วก็มุดวงกลมไงเออ มันก็จะรอดง่าย ยี่ เย่เย่ No reaction อ๋อ ห้ามอยู่ เมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดน มาแตะไปนิดเดียว แต่โดนอ่ะ เดี๋ยว มันลาม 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 อุ้ย มันหาย <laughs> วิ่งไปแบบสังคัง อ่าฮะ เลเลเล เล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  เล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  เล มันง่ายแซ่แสนจริง มันง่ายซะแสนจริง โอ้โห โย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 แอคชั่นมวย ทางไหนไปไวกันกว่ากันก็ทางนี้ไป ไอทางแบบนี้เนี่ยแหละ หายหายหาย
โอ้สอบเลยช้า
ตอดาเลตาตา ติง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  ติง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  ติงติงติดหน่วง มันรอดง่ายไงเป็นวงกลมอ่ะเออเนี่ยผมจะตกแล้วมันก็ปีนได้อ่ะ นี่นะครับมันบางอันมันก็ปีนได้บางอันก็ปีนไม่ได้นะ อย่าหาลองนะฮะ ข้ามเวทีกระตะเวทีนะฮะ ตอแตะตอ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  แหน่แหน่ พี่เจเซียนพี่เจเซียนเซียนเกมซิ่ง
ลำเปล่าหนังต่อไปมันก็ต้องใส่ความ เวลา
มันตก ยายะ นี่เดินไปเลยสนุกสนุก สมาร์ท อะไร เอ๊ะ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  จิ้ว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  ไปตอนนี้ก็ได้ อ๋อมีอีกแบบ เปลี่ยนได้ปะไปที่เดิมนะ แบบนี้มันไอ้เชี่ยตาจะบอด ถูกจะตาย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  อุ้ยเมล็ดถั่วพัน คิบาฟิโอเอีย นี่ไปคนดูฟิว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  ไปซะ ปีนบันไดขึ้นไปฮะ จบแล้ว เย้เฮ้ยได้อะไรมา ตีเจอร้อน ปิว เดินขึ้นไป คนดูเราจะปีนขึ้นไปบนจุดสูงสุดนะครับ ขอลาก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ปิ้ว